คนวันอังคารนะ เวลาจะพูดจะจาเลยเนี่ย คำพูดคำจาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสนุกสนานร่าเริงแล้วก็มีพลัง คือเวลาที่ใครเนี่ยรู้สึกว่า ทำไมโลกมันมัวหม่นหม่นหมองอย่างไรทำไมมีแต่เรื่องเครียดเรื่องทุกข์พอมาเจอคำพูดคนวันอังคารเนี่ยนะ มันลืมความทุกข์ความเศร้าไปชั่วขณะเลยนะ คือพวกเราอ่ะเคย รู้สึกไหมว่า ใครบางคนที่เขามีพลังอยู่ข้างในอ่ะ แล้วพอเขาพูดออกมาแล้วเรารู้สึกถึงความเบิกบานอ่ะคล้าย โลกมันมืดมิดอยู่ แล้วพอเจอคำพูดเขามัน ทุกอย่างมันสว่างพรึบขึ้นมาแล้วมันสดใสอ่ะมันมีความรู้สึกว่า ชีวิตมันก็คึกคักมันก็รื่นเริงมันก็ร่าเริงมันก็มีมุมของความ ตลกขบขันสนุกสนานมันก็มีมุมของความตื่นเต้นที่จะมาดับเอาความมืดมิดได้ดังนั้นคนวันอังคารเนี่ยนะ เราต้องเอาเขาไว้ใกล้ตัวนะ <laughs> เคยมี คำสอนอยู่ว่า เราควรจะมีเพื่อนอยู่ประมาณ5แบบนะ เพื่อนที่รับฟัง เพื่อนที่มีความรู้ เพื่อนที่ มักจะพูดแทนเราได้ เพื่อนที่มี เป็นเพื่อนต่างเพศเพื่อให้เราได้เรียนรู้อะไรนะศึกษาลักษณะนิสัยของเพศที่ต่างจากเราเพื่อเราจะได้ มีการปรับตัวได้แล้วสุดท้ายเลยอ่ะเขาบอกต้องมีเพื่อนที่มีลูกบ้าสนุกสนานเฮฮาดีๆนั่นแหละเพื่อนวันจันทร์เนี่ยควรจะมีไว้สักคนหนึ่งนะอย่างน้อยนะ เพื่อที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ย มันร่าเริง คือวันจันทร์เนี่ย เขาอาจจะเงียบๆหน่อยแต่วันอังคารเนี่ย พอวันอังคารเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย มันจะคนละมูดคนละแนวนะวันอังคารก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยทำอะไรสนุกกันดีกว่า ไปหาอะไรที่มันทำกันดีกว่า นะอังคารเนี่ยนะ จะเป็นตัวจี๊ดจะเป็นตัวจุดประกายจะเป็นคนที่ หาเรื่องสนุกมาพูดมาคุยมาทำกัน คนวันอังคารนั้นเนี่ยนอกจากวาจาเขาอะ จะร่าเริงสนุกสนานแล้วเนี่ย เขายังเป็นคนที่ พูด ออกรับแทนเพื่อนๆนะ เขาเรียกออกหน้าใช่ไหมใครมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราขอ ที่จะออกรับแทนเพราะว่าความมีน้ำใจ นั้นคำพูดของคนที่เกิดวันอังคารน่ะมันเต็มไปด้วยความจริงใจไม่มีอะไรที่แอบแฝงแล้ว ขอร้องข้อหนึ่งนะเวลาคนอังคารเขาพูดเล่นพูดจาอะไรไม่ต้องไปตีความมากมาย ซื่อๆตรงๆอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ เพราะว่าในใจเขาไม่มีอะไรแอบแฝงข้างในบางคนเนี่ยรู้สึกกลัวแล้วก็ตกใจแบบบางที เพิ่งเจอคนวันอังคารเนี่ย เขาก็เล่าเรื่องอะไรสนุกสนานเฮฮาเหมือนกับสนิทกันมาเป็น10 ปีบางทีก็เล่าความลับอะไรบางอย่างซึ่งเรารู้สึกเขินแทนเราก็รู้สึกเหมือนกับว่า ทำไมถึงสนิทกันเร็วจังเลยเพราะความจริงใจเต็มร้อยของเขานั่นแหละ มันจึงทำให้คำพูดคำจาคนวันอังคารสังเกตดูนะจะพูดไม่มีติดขัดเหมือนกับ เวลาที่จะพูดอะไรเนี่ยมองตาเขาความใสซื่อความมีพลังที่จุดประกายมามันเจือปนออกมากับคำพูดคำจาเขาหมด นั้นคนวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่เราอ่ะ จะต้องมีเขาอ่ะ ไว้สักคนหนึ่ง เพื่อให้เขาจุดพลังให้เรา เพื่อพิสูจน์ได้ว่าความจริงใจมีอยู่จริง นะแล้ว นี่มีนับว่าถ้าถึงคราวจำเป็นแล้วเนี่ย คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเขาจะพูดเพื่อเพื่อนพี่น้องเพื่อคนรัก พูดเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุข ถึงแม้ตัวเองทุกข์บ้างสุขบ้างนะแต่ว่า ความมีพลังของตัวเขาที่จะถ่ายทอดสิ่งดีๆจะมีเสมอ คนวันอังคารถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่จริงใจนะลูกค้าก็จะรู้สึกว่าติดอกติดใจ นะถ้าเกิดจะไปผูกสัมพันธ์คนก็รู้สึกว่าให้ใจ เวลาที่จะเสริมเรื่องของ พลังในคำพูดคำจาเนี่ย ให้พกเอาสิ่งที่อาจารย์ปลุกเสกเอาไว้เนี่ย เพื่อให้คำพูดคำจาพอพูดแล้วเนี่ยมันได้ใจแล้วก็ได้เงินได้ทองคนเราเนี่ยเวลาที่ มีความจริงใจเป็นพื้นฐานเนี่ยมันเท่ากับมีพื้นฐานที่ดี เวลาที่มีวัตถุมงคลที่ทำให้คำพูดคำจาพูดแล้วมันได้เงินได้ทองเข้ามาเนี่ยมันยิ่งเป็นเครื่องมือ ที่จะทำให้พลังของคำพูดที่เรามีมันเป็นรูปธรรมที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นดังนั้นพกติดตัวไว้จะได้ทั้งเงินทองทั้งจิตใจคนนะคนวันอังคาร